อะโวคาโดตากสายพันธุ์พื้นเมือง
มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว
ข้าวแต๋นลำปาง
ส้มโอนครชัยศรี
ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูน และนี่คือสินค้าที่มีตราสัญลักษณ์ GI
เยี่ยม
ที่อัยย์อาโปพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นเพียง ห้า สินค้า GI ไทย จากที่เขามีทั้งหมดถึง สองร้อยแปด สินค้า GI ไทยนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ เราทั้งครอบครัวเนี่ยไปช้อปปิ้งกันนะคะ ที่ท็อปเซ็นทรัลบางนา แล้วก็เดินไปเจอตลาดจริงใจ ซึ่งตลาดนี้เขาได้รวมสินค้านะคะ ที่มีตราสัญลักษณ์ GI เนี่ยจำหน่ายไว้มากมายเลยนะคะ ซึ่งสินค้า GI ถ้าให้เล่าง่ายๆ ก็คือเป็นสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง มีความเชื่อมโยงกันหลายเรื่อง ทั้งภูมิศาสตร์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีเรื่องราวประวัติความเป็นมาทำให้สินค้ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้มาดูกันนะคะว่าสินค้า GI ที่แอมช็อปมานั้นจะอร่อยสักแค่ไหน สินค้าตัวแรกอโปอยากจะกินอะไรคะ
ส้มโอ
ส้มโออโปอยากจะกินส้มโอนครชัยศรีนะคะ ซึ่งทางแอมเนี่ยก็เลือกแบบที่ปอกแล้วมานะคะ จะได้สะดวกในการกินเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อข้างในเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยส้มโอนครชัยศรีเนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมเขามีอยู่ด้วยกันสองสายพันธุ์ สายพันธุ์ทองดีก็คือตัวนี้เองนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ขาวน้ำผึ้งและนี่ก็คือส้มโอนครชัยศรีสายพันธุ์ทองดีนะคะโอ้โหฉ่ำมากอโปน้ำหยดเลยเดี๋ยววางนี้อ้าวเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะอโปกินก่อน เป็นไง
อืม หวานมากครับ
หวานมากใช่ไหมครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากใช่ไหม
ฉ่ำแล้วนิ่มมากเลยครับ
อืมคือสายพันธุ์ทองดีเนี่ยค่ะเขาจะเป็นอะไรที่จะมีความฉ่ำของเนื้อมากนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีรสที่ค่อนข้างจัดนะคะ
อืม
ลูกเนี้ยออกหวาน อืม
อืม
อร่อยอร่อย มาชิมไอมาชิมแล้วอ่ะพี่ไอลองชิมว่าเป็นยังไงระวังน้ำย้อยลงใส่หัวน้องมันฉ่ำมากจริงๆ
อืม
สรุปคือส้มโอนครชัยศรีอร่อยมากใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มีความฉ่ำมากด้วยนะคะ
อืมอร่อย ช่ำๆ
ช่ำๆเอาละค่ะต่อไปสินค้าที่เราจะชิมกันก็คือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ จากสมุทรสาครนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ได้ตาสัญลักษณ์ GI เช่นกันนะคะ แต่วันนี้แอมจะไม่มาปอกมะพร้าวนะคะ เพราะว่านี่เลยเขามีแบบสำเร็จรูปนะคะ ถอดเปลือกออกให้เราเรียบร้อยแล้ว จะพามาดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยเป็นยังไงมาเลยค่ะ เดี๋ยวแกะก่อนนะ
ช่วยกันแกะ
อ่า
เดี๋ยวสัก
พูดถึงมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงบ้านแพร้วตลอดเนาะจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนมันแบบมันเป็นภาพจำของคนไทยไปแล้วว่าถ้าเราจะกินมะพร้าวน้ำหอมเราก็จะต้องกินมะพร้าวน้ำหอมจากบ้านแพร้วมาดูกันข้างในนะคะ
อืม นี่นะครับกลิ่นเหมือนใบเตยมากเลยนะครับ
ลูกได้กินเหรอ กลิ่นตรงมันทะลุมาจากตรงนี้หรือเปล่า ไปดมเปลือกทำไม <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน ว้าว
ว้าว
น่าทานมาก นี่ทุกคนคะ และนี่ก็คือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วที่เขาจะปอกเปลือกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไง พี่ไอเขาไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย เขาไม่ยอมมาชิมกับเราเลย โอ้ ต้องเริ่มอยากจะต้องเริ่มจากอะไรก่อน
มานะครับ
เดี๋ยวตักน้ำชิมก่อนปึ๊บ
อืม
เป็นไง
หวานมากครับ
อืม
ผ่านไหม
หวาน
อืม คือ
อร่อย
ก็คือมีความ หวาน หอมนะคะ อ่า เดี๋ยวมาชิมเนื้อกันว่าเป็นยังไง อุ้ยเนื้อก็นุ่มด้วย ไม่แข็ง
ข้างในน่าจะมีน้ำนะครับข้างใน
มีน้ำอยู่อีกครับ ตอนนี้เราได้เนื้อมะพร้าวแล้วนะคะ เพื่อนๆ อ้าว มามาลองชิม
อืม
อ่ะ อ้ำอ้ำ
อืม
เป็นไง อร่อยทุกอย่างเลยเนาะ <laughs> เราเนี่ย
มีความหวานของ
อันนี้
น้ำ
น้ำมะพร้าว
นะครับ
ปิดปากด้วย ปิดปากตอนพูดด้วย มีความหวานของน้ำมะพร้าว
เนื้อ เนื้อนุ่มๆครับ
เนื้อนุ่มใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ชิมมั่ง
เหมือนว่าพอเคี้ยวแล้วมันจะมีเสียงแบบว่าเหมือนแบบว่ากรุบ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 เหนียวนุ่ม
เนื้อมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีความเหนียวนุ่ม ไม่แข็งน้องไอเนาะ แล้วก็น้ำมะพร้าวเขามีความหอม
ใช่
เป็นเอกลักษณ์คือลักษณะกลิ่นคล้ายใบเตย ให้ผ่านสำหรับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ ขออีกคำหนึ่งอ่ะ ชื่นใจ สินค้าตัวต่อไปคือ เอาอะไร เอาอะไร เร็วๆๆเด็กๆเลือก โอ้ยอยากกินลำไยเหรอ
ลำไยอบแห้ง
ตัวนี้คือลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนนะคะอันนี้ค่ะเขาเป็นลำไยนะคะ
เนื้อสีทองลำพูน
สายพันธุ์อีดอเนาะ ซึ่งผ่านกรรมวิธีนะคะ แล้วก็อบแห้งเนี่ยจากจังหวัดลำพูนเลยนะ คือทุกอย่างเนี่ยครบจบกระบวนการที่จังหวัดลำพูนเลยนะคะ ก็ได้ตาสัญลักษณ์ GI มาเช่นกันนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยเขามีเป็นแบบแพ็คเล็กๆให้เราด้วย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออสำหรับครอบครัวเราเนี่ยนะ เราก็ต้องกินอะไรที่มันแบบว่า จุใจนะคะ
โอ้ นี่เป็นซองใหญ่อีกอันหนึ่ง
มีมีมีอ่ะเดี๋ยวคุณแม่หยิบให้
อืม อู
แพ็ค้ติดกันมาเลย นี่
เป็นแพ็คติดกันมา
อันนี้ก็จะเป็นซองเล็กของเขานะคะ เขาก็เขียนไว้ว่าลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนเป็นลำไยอบแห้งที่มีสี เหลืองทอง งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนนั้น จะเป็นสีทองจริงหรือเปล่า เดี๋ยวแอมจะเทดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆนะ ว้าว และนี่ก็คือลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนนะคะ คือปกติเวลาเราไปซื้อลำไย อบแห้งมาเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าติดกันอยู่ในถุงอะแต่ว่าอันนี้คือเขาแบบ
อู้
แยกกันเป็นแบบ ไม่มีที่ติดกันเลยก็คืออบแห้งมากๆนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าจะรสชาติเป็นยังไงมา หืม หวานมาก
ใช่ครับ
หอมลำไยมาก
หวานมาก
และที่สำคัญคือเนื้อหนามาก นี่ก็คือสินค้าตัวต่อไปนะคะก็คือข้าวแต๋นน้ำแตงโมเมืองลำปาง ซึ่งวัตถุดิบของเขาเนี่ยมาจากจังหวัดลำปางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกในจังหวัดลำปางนะคะ น้ำแตงโมเนี่ยก็ใช้เป็นแตงโมกินนารีนะคะ ที่ปลูกในจังหวัดลำปางด้วยเช่นกันอโป ทุกอย่างในนี้มาจากจังหวัดลำปางทั้งสิ้นเลยนะคะนี่นะคะ ส่วนรสที่เราเลือกมานี้นะคะ ก็เป็นหน้าธัญพืชนะคะ ก็มีทั้งข้าวเหนียว มีงา มีถั่วทอง มีเมล็ดฟักทองนะคะ เพียบเลย เดี๋ยวพร้อมชิมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าข้าวแต๋นน้ำแตงโมลำปางนี้จะรสชาติเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะและนี่ก็คือหน้าธัญพืชนะคะ นี่เป็นอย่างนี้เลย น่ากินมาก มาจ้ะ
มีไม่ได้มีแค่รสสีดำแล้วก็สีขาวนะครับยังมีอีกสองรสนะครับ
รสอะไรนะคะ ไหนๆอโปจะ present นะมีเป็นรสเหมือนถั่วทองนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นรวมธัญพืช
อืม
อร่อยมาก
ธัญพืชอร่อยมากเลยนะครับอืม
สรุปก็คือชอบอร่อยนะคะ ไปลองหาซื้อมากินกัน
อืม
อืมหยุดไม่ได้เลยอ่ะ ต่อไปก็คืออะโวคาโดตากสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ด้วยพื้นที่ของเขาเนี่ยที่เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นที่ภูเขาแล้วก็พื้นที่ราบด้วย แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วย ก็เลยทำให้อะโวคาโดของจังหวัดตากเนี่ยค่ะ มีความพิเศษและมีความเป็นเอกลักษณ์จนได้ตราสัญลักษณ์ GI นะคะ ส่วนจะได้เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมกันมาอโป
อู้เนื้อน่าจะอ
เขาบอกว่า
รอที่อ่านว่าอร่อย
อะโวคาโดตากพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าอร่อยมากนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือแบบเนื้อข้างในอ่ะจะมีสีเหลือง
โอ
ว้าวจริงด้วย
้
น่ากินมากเลย ได้แล้วครับ
โอ้อื
เป็นยังไงบ้าง
มอร่อย
อร่อยไหม เดี๋ยวคุณแม่ชิมมั่งเดี๋ยวชิมก่อน มันมากเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
เอาเยอะๆเลย
เอาเยอะๆเลยด้วย อืม สรุปก็คืออร่อยแล้วก็มันมากๆเลยนะคะ สำหรับสินค้าที่เราชิมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นสินค้าที่ได้รับตราสัญลักษณ์ GI ซึ่งต้องบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากอุดหนุนเกษตรกรและผู้ประกอบการ GI ไทย สามารถหาซื้อสินค้าได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป เช่น Tops ตลาดจริงใจ Farmers Market และแพลตฟอร์ม Born Thailand ได้โดยตรงนะคะ และปัจจุบันมีสินค้า GI มากกว่า สองร้อย รายการ ซึ่งสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมทรัพย์สินทางปัญญา ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ พี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรไปที่เบอร์ หนึ่งสามหกแปด ก็ได้เช่นกันค่ะ